สรุปเนื้อในที่พ่อแม่ของหมอลำอินแตงได้ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่แท้จริงต่อการจบชีวิตของหมอลำอินแตง พร้อมทั้งออกมายืนยันว่าเรื่องเงินสามร้อยล้านกีบบ่แม่นแรงจูงใจหลักต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นเอง ซึ่งอิงตามการรายงานของเพจหนองนาพาทัวร์ โดยเพิ่นได้ยกทีมงานไปสัมภาษณ์ที่เฮือนของพ่อบุญทองแก้วบัวลา และแม่เพ็งแก้วบัวลา ซึ่งเป็นพ่อแม่ของหมอลำอินแตง ในเมื่อบ่โดนมานี้ ซึ่งพวกเราก็จะได้มาสรุปเนื้อในที่พวกเพิ่นได้สัมภาษณ์และได้ชี้แจงข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะสาเหตุที่แท้จริงของการตัดสินใจดังกล่าวว่าแม่นญ้อนหยัง และพร้อมนั้นก็ได้ออกมายืนยันว่าเงินสามร้อยล้านบ่แม่นสาเหตุต้นตอ ซึ่งอย่างที่รู้กันดีว่าหมอลำอินแตงเป็นเสาหลักที่หาเลี้ยงครอบครัวผ่านมาแม่นบ่เคยมีการผิดเถียงกันหรือเกิดความเสียใจกันในครอบครัวมาก่อน และเบื้องต้นเงินจำนวนสามร้อยล้านกีบ ซึ่งได้ให้นางอินแตงเป็นคนเอาไปฝากธนาคารในแต่ละปีจะได้ถอนเงินออกมาเพื่อใช้จ่ายในการปรับปรุงวงหมอลำ ซึ่งต้องใช้เงินประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านกีบต่อครั้ง ซึ่งพ่อบุญทองได้กล่าวว่า หมอลำอินแตงได้ถามตนถึงเงินในบัญชีว่าฝากเงินเดือนเก้าฮอดเดือนเก้ายังถอนได้ติพ่อ จากนั้นผู้เป็นพ่อเลยไปเปิดเบิ่งบัญชี พอบัญชีแม่นอยู่นำพ่อแต่ในบัญชีแม่นได้ฝากเงินเดือนเจ็ด พ่อจึงได้ตอบว่าเปิดเดือนเจ็ดก็ไปเอาเดือนเจ็ดตี้ ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าในเวลาดังกล่าวหมอลำอินแตงแม่นต้องการถอนเงินจากบัญชีธนาคารเพื่อไปใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่าง หลังจากนั้นก่อนเกิดเหตุหมอลำอินแตงได้ออกจากเฮือนไปสองมื้อ ภายหลังกลับมาผู้เกี่ยวตอบว่าบ่ได้ไปทางใด บ่ได้ไปนอนโรงแรมหรือเฮือนไผ ลูกไปนั่งอยู่ตลาดดาวเรืองซื่อๆ ซึ่งตามการสัมภาษณ์แม่นผู้เกี่ยวได้ไปทวงหนี้ในสองมื้อก่อนนั้น ก่อนที่จะตอบพ่อว่าคือสิบ่ได้เงินคืนแล้ว เขาคือสิบ่ให้เฮาแล้ว ซึ่งเงินจำนวนนี้แม่นเงินจำนวนสามร้อยล้านกีบที่พ่อบุญทองได้ให้นางอินแตงเอาไปฝากธนาคาร แต่ผู้เกี่ยวเอาออกมาให้บุคคลใดหนึ่ง แม้ฮอดตอนนี้ยังบ่สามารถรู้ได้ว่าแม่นผู้ใด และนอกนั้นตามการสัมภาษณ์ของพ่อบุญทองแก้วบัวลาเพิ่นยังได้กล่าวเติมอีกว่า ตนเองเชื่อว่าเงินสามร้อยล้านกีบบ่แม่นเหตุผลที่แท้จริงต่อการตัดสินใจดังกล่าว พอเบิ่งจากคำสั่งเสียของหมอลำอินแตงแม่นมีสองอย่างคือข้อยบ่สามารถใช้หนี้ได้แล้ว และถ้าผู้ใดเป็นหนี้ให้มาทดแทนพ่อแม่ข้อยคืนหมดเด้อ ซึ่งสามารถตีความหมายได้สองเงื่อนไขคือ มีคนเป็นหนี้หมอลำอินแตง และหมอลำอินแตงได้ไปเป็นหนี้คนอื่น อิงตามความเชื่อของพ่อบุญทอง แม่นเพิ่นเชื่อว่าต้องมีคนขู่ลาว หมอลำอินแตงต้องมีเจ้าหนี้ ขู่ว่าต้องได้เงินมื้อนั้นมื้อนี้ บ่ให้กายมื้อกำหนดไว้ โดยที่หมอลำอินแตงบ่มีเงิน หรือด้วยเหตุผลบางอย่าง ลาวจึงได้ตัดสินใจเฮ็ดให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว และเรื่องนี้เองพ่อแม่ของลาวก็บ่ฮู้เรื่องหยังเลย บ่ฮู้ถึงรายละเอียดว่าหมอลำอินแตงได้ใช้เงินไปเฮ็ดหยัง หรือว่ามีหนี้ไผ เพราะหมอลำอินแตงเป็นคนที่มักเก็บความลับ ถ้าไปยืมเงินไผมาก็จะบ่บอกพ่อแม่เลย และอีกหนึ่งหลักฐานที่เพิ่มน้ำหนักให้เหตุผลของการติดหนี้หรือมีเจ้าหนี้นั่นก็คือ พ่อบุญทองได้กล่าวว่ามีคนโทรมาถามหนี้เรื่อยๆหลังการเสียชีวิตของหมอลำอินแตง แต่โตเจ้าหนี้ยังบ่ปรากฏตัวเทื่อ เฮ็ดให้พ่อแม่ยังบ่สามารถรู้ว่าเจ้าหนี้คนนั้นแม่นบุคคลใดกันแท้ ฉะนั้นจึงเว้าได้ว่าสาเหตุการตัดสินใจของหมอลำอินแตงคือการติดหนี้คนอื่น ซึ่งมาฮอดตอนนี้พวกเรายังบ่สามารถระบุได้ว่าบุคคลดังกล่าวแม่นผู้ใด ขนาดพ่อแม่ของหมอลำอินแตงยังบ่ฮู้รายละเอียด นอกจากนี้ในบทสัมภาษณ์ก็ยังได้ถามถึงพ่อบุญทองเรื่องไสยศาสตร์ที่มีหลายคนเชื่อว่าอินแตงได้ตัดสินใจดังกล่าวแม่นญ้อนมีแนวเป็นไป มีผีจอง ผีเอาไป หรือเจ้ากรรมนายเวร ดังนั้นพ่อบุญทองเพิ่นเลยได้ตอบว่า เรื่องไสยศาสตร์เรื่องงูเข้าฮ้านนั่นก็มีอยู่แล้ว และก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา งูมักเข้ามาเฮือนทุกปี พออยู่ใกล้เฮือนมีคลองมันก็จะรกๆแน่ โดยเฉพาะงูเห่ามันมักซอกอยู่ซอกกิน ถ้าพ่อพบงูตัวใดเข้ามาเฮือนพ่อก็มักฆ่าถิ้ม และก็ได้ฆ่าหลายโตแล้ว โตใหญ่ส่ำแขนส่ำขาก็ฆ่ามาเบิดแล้ว แต่มาระยะปีนี้ลูกสาวหมอลำอินแตงได้เตือนพ่อว่าถ้าเห็นงูบ่ว่าโตใหญ่โตน้อยแม่นบ่ให้ฆ่า เพราะงูคือพญานาคนั่นเอง เพราะหมอลำอินแตงเชื่อว่างูคือพญานาค พญานาคจะขึ้นมาเบิ่งแยงดูแล ปกปักรักษา นับแต่มื้อนั้นมาพ่อบุญทองก็บ่ได้ฆ่างูอีกเลย นอกจากนั้นเพิ่นยังได้ถามตื่มอีกว่ามีชาวเน็ตหลายคนเชื่อว่ามีพญานาคมาสิงใจหมอลำอินแตงจึงเฮ็ดให้หมอลำอินแตงโดดน้ำปลิดชีวิต พ่อจึงได้ตอบว่ามันก็แล้วแต่ความเชื่อของบุคคล แต่มันก็เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินปนไปนำ มาฮอดนี้วิดีโอของเฮาก็สิ้นสุดลงแล้ว สำหรับไผที่มักวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจในวิดีโอต่อไป ขอขอบใจที่รับชม